คิดยังไงเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ แต่มาเปิดร้านกาแฟ ถ้าเป็นคุณจะตอบว่าอะไรครับ แต่สำหรับผมนะครับ ในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ จริงๆแล้วนะครับ ร้านนี้ที่เปิดหอมแฟร์คาเฟ่เกิดจากวิกฤตครับ ไม่ได้เกิดจากความชอบรักหรือถนัดแต่อย่างใด แต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่าร้านนี้เป็นธุรกิจครอบครัว ซึ่งทำกับแฟนและครอบครัว ถ้าย้อนกลับไปนะครับ ก่อนที่จะเปิดเนี่ย แม่ของแฟนนะครับ ก็เป็นคนอายุแปดสิบกว่า ซึ่งคนอายุแปดสิบกว่านะครับ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความจำหลงหลงลืมลืมนะครับ ซึ่งทำอาหารแล้วก็ลืมติดแก๊ส ทีนี้ครับด้วยความห่วงใย เพราะว่าแม่เนี่ย เวลาอยู่กลางวันอยู่คนเดียว พี่ชายพี่สะใภ้ก็ไปทำงานนะครับ ดังนั้นครับ ก็เลยอยากกลับมาอยู่ที่บ้าน แต่ทีนี้ครับ กลับมาบ้านก็ต้องมีอาชีพ ก็ไม่รู้ทำอะไรดี ดังนั้นครับ ที่ดินหน้าบ้านที่ว่างอยู่เนี่ย ก็เลยคิดว่ามาเปิดร้านกาแฟแล้วกัน เพราะว่ามันเป็น passion ของพี่เขยนะครับ ที่เขาอยากมีร้านกาแฟเล็กๆนะครับ ดังนั้นครับก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำร้านกาแฟนะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปของการเปิดร้านกาแฟ แต่ทีนี้ครับเข้าคำถามที่บอกว่าคิดยังไงเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ ถึงมาเปิดร้านกาแฟ ในมุมมองส่วนตัวนะครับ ของผมคิดว่าการขายกาแฟเนี่ย ต้นทุนมันต่ำ fixed cost มันต่ำ ความเสียหายมันน้อย ถ้าเราไปขายพวกอาหารนะครับ เราจะต้องมีการจัดเตรียมวัตถุดิบ ผัก เนื้อสัตว์ และอื่นๆ แถมยังต้องเช่าที่อีก แต่การที่มาเปิดร้านกาแฟตรงนี้ มันหน้าบ้าน ค่าเช่าที่เนี่ย ตัดทิ้งไปเลย ทำเองไม่ได้จ้างลูกน้อง ค่าพนักงานตัดทิ้งไปเลย ดังนั้นครับ มันจะมีอย่างเดียวที่เราต้องเสียในแต่ละวัน ก็คือน้ำแข็งวันละห้าสิบถึงหกสิบบาท ซึ่งมันไม่ได้แพง ถ้าเราเทียบกับทำร้านอาหาร แล้วเราต้องเสี่ยงกับเนื้อเสีย ผักเสีย หรือว่าขายไม่ได้ ดังนั้นครับ เป็นการลงทุนที่ความเสี่ยงค่อนข้างต่ำนะครับ ถ้าเทียบกับธุรกิจอื่นๆ ซึ่งเปิดมาได้สักพักนะครับ feedback ก็ดีมาก ขายได้วันละสามสิบแก้วบ้าง สี่สิบแก้วบ้าง ห้าสิบแก้วบ้าง บางวันเป็นร้อยแก้ว ก็ถือว่าอยู่ได้ เพราะว่าเราไม่มีค่าใช้จ่ายในการจ้างน้อง ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเช่าที่ ดังนั้นครับ ร้านนี้จึงเป็นหนึ่งธุรกิจหนึ่งอาชีพ และโดยส่วนตัวคิดว่าเป็นอาชีพที่ดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะมาต่อกันเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดร้านกาแฟนะครับ ถ้าใครเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับการทำธุรกิจหรือทำเกี่ยวกับกาแฟนะครับ กดติดตามไว้เลยครับ